ค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ วันนี้โอ้โห วันนี้พี่ออฟรับเชิญนะคะ วันนี้มีรับเชิญพี่ออฟค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดมากแชมป์หมอลำทีมเพชรค่ะพี่น้อง หมอลำแชมป์ทีมเพชรนะคะ อันนี้มาจากข่าวลูกทุ่งออกกามาค่ะพี่น้องค่ะ มาจากหลายๆสำนักโอ้โห ปาโมดตัดผมใหม่ค่ะปาโมดตัดผมใหม่
รอถ่ายบอสโจ หมุนติ้ว
หมุนติ้วๆเหมือนกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคนค่ะพี่น้องค่ะ จะพาไปดูคนค่ะพี่น้อง ก่อนพี่ออฟขึ้นก่อนอุ๋งอิ๋งขึ้นนะคะ ตอนนี้โซ่พี่ออมแอมอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีพี่น้องทางจังหวัดศรีสะเกษสุขุสุขคนจ้า ของแถมเพชรบ้านแพงนะคะช่วงนี้มาฟอนมาฟังน้ำกัน หัวใจแอบฮัก ผู้ใจแต่ยังซึมเศร้า
โอ้โห แต่งตัวรอขึ้นเพลงบอส รอขึ้นเพลงบอสนะเนี่ย เตรียมพร้อมมาก
เลิศมากเลิศมาก อะไรนี่
เน้นเบอร์หนึ่งเบอร์ตองโอ้ยเบอร์หนึ่งที่หนึ่งเท่านั้น
ที่หนึ่งเท่านั้น โอ้โห บรรยากาศก่อนพี่ออฟแล้วก็พ่อโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งขึ้นค่ะพี่น้องค่ะคนบางหลายเลยค่ะพี่น้อง เรียกสิไข่นี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็สิพ่อโจมีอะไร พี่ออฟ ออฟสุรพล หนูมา
เป็นหนาวๆวะ
มันจะเป็นใคร
จะไปไหน
ก่อนขึ้นห้านค่ะพี่น้องคะ ไปมื้อนี้พ่อโจใช้เสียบ้านคิว อุ๋งอิงแห้งท่วงอยู่ มีแต่บ้านคิวพ่อโจบ้านฮักหลาเสียไปใจบ้านมือบ้าน เข้าเจ้าถอดเสียอ่ะ
ผ่านเวลาไปหลายเดือนเติบครับ ผลสำเร็จ
ไปแล้วครับพ่อนุไปแล้วค่ะ ตามติดชีวิตพ่อโจค่ะสวัสดีค่ะ ป้านเป็นหุ่มมีอย่างกันเนาะทางนั้น โอ้โห โอ้โหพ่อโจมาดูเลขแล้วเดินกายไป ตัวไหน08แล้วบอก08บอก โอ้โหพ่อโจเดินมาแผงลอตเตอรี่แล้วบอกเลข08เออตัวแล้วจ้า ในวันที่พี่ยอมแอม อยู่คนเดียว
วุ่นวายมาก
วุ่นวายมาก
เกือบบ่ทันขึ้นเวที ขนาด
สุดยอดเลย
ขนาดว่า
แสดงว่าอยู่คนเดียวได้
ใช่ขนาดว่าเสร็จนานแล้ว
สุดยอดเลยค่ะ
แลนออก
แต่งตัวเองด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ไปช่วยดูหน่อยนะตอนลำเรื่องอ่ะ
เราจะทำทรงผมทรงไหน เราจะเอาแบบรวบตึง หนาวหนาว ครับผมครับ พอหนูจะขึ้นห้านแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ